บรรยากาศนะครับ survey นะครับพื้นที่ นะครับก่อนบิณฑบาตนะครับ ก็ นี่แหละพื้นที่ตรงนี้แหละที่จะหาสตังค์มาทำกันนะครับก็ประมาณ สองล้านนะครับทำหลังคาทำ
แล้วเจ็ดพัน
ตอนนี้มีมีอยู่ในบัญชีแล้ว เจ็ดพัน นะครับ
ขาดอีกนิดหน่อย
อืมขาดขาดอีกประมาณไม่เยอะนะครับไม่เยอะ ประมาณล้านกว่ากว่าล้านเก้าไอ้ ล้านเก้ากับอีกเท่าไหร่นะ ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น กับสามพันเนาะ
เก้าแสนอีกสามพัน
อืมล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสามพันนะครับขาดอีกเท่านั้นนะครับ
ขาดอีกนิดหน่อย
พยายามอย่าไปโอนเยอะนะครับค่อยๆทยอยทยอยโอนกันมาทยอย ทยอยออยกันมา
โยน้อย
ก็ คนละห้าบาทสิบบาทครับก็ท่านก็คิดดูว่าเงินประมาณสองล้านอ่ะ
ทนายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับมี
มาไหมคะพี่หนึ่งมาไหม
มีมีคนรู้จักด้วยเห็นไหม พี่หนึ่งมาแต่ผมให้กลับไปบ้านแล้วครับตอนนี้
ขอถ่ายรูปสักรูปสิคุณทนาย
ได้เลยได้เลยเนี่ยแม่นั่งกันตรงนี้นี่แหละเอา
จะถ่ายอ่า
ง่ายดี เออเนี่ยเดี๋ยวแอดแอดมินถ่ายให้
เราเป็นเราเป็นแฟนคลับ
แม่คิดผิดแล้วเป็นแฟนคลับผมเนี่ย
อ้าว ถ่ายให้ยายหน่อยเนาะ
อ่า
ยืนยืนหรือนั่ง
นั่งเดี๋ยวผมนั่ง
รูปหล่อนะเนี่ยเวลาใส่ชุดแล้ว
ใช่ ใช่ใส่ชุดแล้วหรอ ไหนเอาเลยลูกประเดิมไปคนแรกลูก เราจะล่วงนะครับล่วงให้ดู
ไหน
เออ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ
รุ่นแรกเลยครับแม่มันเริ่มแตกรายงานแล้วจะเห็นไหม
ไม่ได้ทำใหม่
ไม่ได้ทำเลยครับแม่
กับหลวงตาเดี๋ยวโทรกลับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้านะครับเนี่ย เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ จริงอ่ะการทำบุญทำเพื่อตัว ไม่ได้ อ๋ออันนี้คือการ การทำบุญเนี่ยเป็นจริงๆแล้วมันเป็นการทำบุญเพื่อตัวเองนะครับไม่ได้ทำบุญให้คนอื่นหรอกแต่ แต่ว่าในทางทางภายนอกนะทางวัตถุเนี่ยมันก็เหมือนยื่นวัตถุให้คนอื่นสิ่งของให้คนอื่นเงินให้คนอื่นนะครับ จริงแล้วเนี่ยสิ่ง ทำไมอ่ะ จริงๆแล้วมันเป็นการขยายขยายพื้นที่ของจิตใจเราต่างหากเพราะการที่เราจะหยิบยื่นสิ่งของที่เราหามาได้ให้คนอื่นเนี่ยมันต้องมันต้องเกิดจากชั้นมโนกรรมก็คือการเสียสละนะครับตั้งแต่ชั้นความคิดก่อน นะครับดังนั้นน้อยอย่าประมาทนะครับทำไปเถอะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับมูลค่าของสิ่งของหรือเงินตราที่เรามอบให้กันหรอกมันขึ้นอยู่กับมูลค่าของจิตนะครับ นี่นี่เขามีข้าวมาบริการด้วยเห็นไหมนี่ มีเห็นไหมมาใส่บาตรกับพระสิ้นคิดเนี่ยเขาก็มีข้าวบริการ ใช่ถ้วยละแปดร้อย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ก็ แล้วนี้พี่ศรีก็กำลังเทศนะครับ พี่พี่ศรีก็เทศให้แอดมินน็อตฟังอยู่นะครับดู แอดมินน็อตก็เหมือนป่วยเลยแอดมิน ก็เดี๋ยวรอรอรอคนมาพร้อมอีกนิดนึงนะครับ วันนี้ ครู จากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ทั้งหมด ชุดชุดก่อสร้างเนี่ยสิบแปดครับ สิบแปด แล้วก็จะมาประจำอยู่นี่เลยแม่แม่ ไปที่นี่เนี่ยแวะเวียนมาสนับสนุนท่านได้นะครับข้าวปลาอาหาร แต่แต่พระป่าเนี่ยจะเน้นช่วงเช้านะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือเอามาประเคนไว้เลย แล้วพอท่านรับแล้วท่านจะจัดการเองแม้เราจะใส่ถุงมาท่านจะจัดการเองได้ แต่ขอให้เราเราประเคนก่อนนะครับ นั่นแหละเพราะว่า ก็ต้องมาเช้าหน่อยเพราะถ้ามาเวลาอื่นบางครั้งท่านรับลำบาก ท่านรับลำบาก สิบแปดเนี่ยแล้วมาอยู่เป็นเดือนน่ะเราก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกัน มาอยู่เป็นเดือน แต่คิดว่าท่านทำไม่น่าเกินยี่สิบวันเพราะชุดนี้เขาเขารู้งานกันหมดแล้ว นะครับก็เป็นครูบาอาจารย์มาจากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ชุดก่อสร้างเนี่ยสิบแปดนะครับส่วนที่มากับหลวงตาเนี่ย เนนสอง พระ พระห้าก็เป็นเจ็ดครับประมาณเจ็ดรูปหลวงตาหน่อยก็มานะครับหลวงตาหน่อยก็มา วันนี้ย่าทำไม่ถึงกับหนาแน่นมากนะครับก็กำลังดี นะครับดังนั้นใครอยากร่วมบุญเนาะเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะพระสิ้นคิดหรอกที่มาเนี่ย หลวงตาหลวงปู่เยือนก็มาครูบาอาจารย์สายวัดป่าองค์สำคัญ ก็มานะครับ แล้วหลวงตาก็เป็นคนที่ไม่ได้คิดเยอะนะครับแกก็อยากทำให้เป็นประโยชน์กับคนอื่น หลวงตาไม่ได้หมายว่ามันจะเป็นอะไรต่อไปแต่ปัจจุบันมันมีประโยชน์หลวงตาก็ทำนี่คือแนวคิดของหลวงตานะครับอะไรที่มีประโยชน์หลวงตาทำหมดแหละพุทธเจ้าก็บอกจงยังประโยชน์ตัวเองให้ถึงพร้อม นะครับ นะครับด้วยความไม่ประมาทแล้วก็สร้างประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์พาทำเนาะดังนั้นถ้าเราจะได้ร่วมบุญกับท่านเล็กๆน้อยๆก็ร่วมกันได้ตามจิตตามศรัทธาครับเงินมันยังไม่พอหรอกนะครับแต่หลวงตาเดี๋ยวก็ได้ นะครับเดี๋ยวก็หาได้ แล้วก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเมืองโบราณด้วยว่าเขาจะมาช่วย เพราะว่าพระเรามาจากบ้านนอกไอจะไปสั่งเหล็กสั่งอะไรก็จะไม่ค่อยเข้าใจ เพราะว่ามันอยู่ในเมือง ก็จะต้องให้ทางเมืองโบราณที่เขารู้จักการซื้อของอะไร ให้นะครับคอยสั่งเหล็กสั่งอะไรคอยอำนวยความสะดวกให้ นะครับก็เห็นหลวงตาเล่าให้ฟังเมื่อวันก่อนมาว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะไม่งั้นพระก็ไม่รู้ว่าจะไปร้านไหนอะไรยังไง นะครับ
ค่ะสาธุค่ะพี่
นี้ก็ใกล้แล้วแหละนะครับใกล้จะเริ่มบิณฑบาตแล้วนี่โรงทาน อันนี้เป็นเสานะครับไม่ใช่อาทิตย์นะครับอันนี้เป็นเสานะครับเป็นเสาไม่ใช่อาทิตย์
อร่อยมาก
อันนี้ตลกชูศรียืนพูดอยู่นะครับ ผมพี่เหรอ เสานะครับ
มันพูดคำว่า
เจ็ดพันเราซื้อเสาได้ประมาณห้าต้นนะครับ
ตายไม่ได้นะ โดยอัตโนมัติของมันเลย
นี่ไง
ก็พูดตุย ตุย ภาคใต้
อันนี้เองหรือว่าเราซื้อมาไม่รู้
อ๋อเลือดก็ห้ามพูด
หรือมากับเรา
ให้พูดโลหิต
อ๋อเขาสั่งมาใช่ไหม
น้ำสีแดง
อ๋อ มาเป็นตัวอย่างก่อน
แฟนตา
ใช้เครดิตก่อน ก็ใครอยากร่วมบุญนะครับจ่ายตังค์เนี่ยทั้งหมดแหละพวกกระบงกระเบื้องสงเสา ได้หมดเลย ตรงนี้ทำไมเหม็นเหม็นอะไรล่ะเราเคลื่อนย้ายไปตรง เดี๋ยวพระก็มาทางนี้
รู้จักทำที่สังเชื้อ
เราวนมาตรงนี้อีกรอบแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าแสงมันน่าจะช่วยเราได้
เพจสมถุยเอาเลยประกาศนะฮะเขาไม่ยิ้มให้ผมเลย
ก็ เป็นบรรยากาศ นี่ไง เบย่านี่ตรงนี้นะเออ
เมย่า
นี่นี่ก็เป็นพี่จอยชวนชมนะครับ
ชวนชื่น
อ่าเห็นไหมเขาจะรู้โดยสัญชาตญาณเขาเลย
แล้วอันนี้พี่อะไรชวนชื่นครับ
อันนี้พี่เพชรฤดีชวนชม
ชวนชม
อ่าจอยชวนชื่นกับเพชรฤดีชวนชมของพี่คมเชิญยิ้มนะครับ
เออ
เขารู้หรือยังว่าเขาไปอยู่เชิญยิ้มแล้วอ่ะ
ยัง เจ้าตัวยังอยู่ไหนไม่รู้
อันนี้ก็คุณอัดนะคะ
คุณอาจคุณอาจ
ชวนชื่นค่ะ
อาจไม่เคยชมใครนะครับ
ไม่เคยชวนชื่น
อาจไม่เคยชวนใครเลย
เบื้องหลังนะคะเบื้องหลังค่ะเราถ่ายให้ดูเบื้องหลังนะคะนี่ค่ะแอดมินค่ะนี่น้อง
ก็เดี๋ยวพระก็จะเริ่มบิณฑบาตแล้วแหละ
นี่สาลี่ค่ะ
นะครับ เมื่อกี้ไปทำความตกลงกันอยู่
ว่า
นะนะมาแล้วมาแล้ว
ที่ร้องเพลงอะไรนะคะ
นะของตามาแล้วพี่เพชร
ตามมาแล้ว
เออตามมาแล้วมามาเดี๋ยวสื่อให้พี่เพชร เออ นี่นะครับตาก็เดิน survey ไปหนึ่งรอบก่อน
อ้าวไปไหนอ่ะ
มา survey
เดินไปหา
โอ้ทุกคนสัญญาณคือแบบการส่งสัญญาณไม่เสถียร ผมก็เปลี่ยน เปลี่ยนเครือข่าย
เพลงลิขสิทธิ์มาแล้วนะครับ
เออเพลงลิขสิทธิ์มาอีกแล้ว
เปลี่ยนดิ
เปลี่ยนเพลงได้ไหมอ่ะ
เปลี่ยนเพลงได้
เปลี่ยนเป็นเพลงหลวงตาก็ได้ เปลี่ยนเป็น
พี่สีพี่สี ปล่อยให้เขาพี่สีบอกขอเขาให้เปลี่ยนเพลงที่เปิดได้ไหม พวกไลฟ์สดเขาติดลิขสิทธิ์
เอ่อ กราบประธานเจดีอุ้ยดีเจนะครับขอเปลี่ยนเพลงได้ไหมครับบางทีมันติดลิขสิทธิ์นะครับเอาเพลงของพระสิ้นคิดได้ไหม
เออ
มันมีเพลงธรรมะเยอะเลยนะ ขอขอเปลี่ยนเพลงได้ไหมจ้าทีมงานจ๋า เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์จ้ะโดนโดนโดนตัดเลยเพราะว่าช่องช่องถ่ายทำเนี่ยมันมันได้ยินแล้วมันตัดเลย ปิดเลยครับ ครับไม่ต้องเปิดก็ได้ครับขอขอแทรกแซงหน่อยเนาะนะครับขอขอขอเสียงนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์มันเข้าไปในในเพจนะครับ ใช่ บ้านถ่ายทอดไม่ได้ขอขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็คนที่ร้องนี่ก็คือสุวิทย์สัจเทพด้วยนะฮะแล้วเขาคงจะฟ้องร้องตามมาตราเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับเจ็ดสองสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะฮะ
โอ้ยเครือข่ายไม่เสถียรเลย
พวกเพจกลัวมาก บางทีเสียงเพลงเราเดินผ่านไปบิณฑบาตตอนช่องเม็กเนี่ยบางทีมันเข้ามามันโดนตัด
ไม่รู้จะทำไงละ มาหลวงตาก็เริ่มบิณฑบาตแล้วนะครับ
เอไอมันไวมากนะครับ ต้องขอโทษนะ
นี่พี่แอร์นะครับพี่แอร์เราเดินใกล้แอร์ไม่เป็นไรครับเย็นนะครับ
เย็น
เดินใกล้แอร์นะครับมีแอร์ติดอยู่ใกล้ๆเรา
เมื่อก่อนนี้ลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยมันไม่มีปัญหานะครับแต่ตอนนี้ผลประโยชน์ทั้งนั้น มีผลประโยชน์ที่ไหน มีคนตอแหลอยู่ที่นั่นอันนี้คำหลวงตานะไม่ใช่คำผมพูดนะ พูดคนผมกล้าพูดเลย
นี่นะครับญาติธรรมก็มาใส่ร่วมใส่บาตรหลวงตากันนะครับ ที่บ้านลานเสียงธรรมลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นะครับผมกรุงเทพมหานคร
มีผลประโยชน์อะไร
ก็ดูแลตัวเองนะครับระวังด้านหลังด้านข้างนะครับ
เพื่อนๆท่านใดที่นะครับผม อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ สามารถมาได้เลยนะครับ บ้านลานเสียงธรรมลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ
มาที่นี่หลวงตาพูด
นี่ญาติธรรมมาครั้งแรกนะครับผม หลวงตาอยู่วันนี้เต็มวันเลยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะมูฟต่อไปที่เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ใครที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ มาได้เลยนะครับผม
โมงครึ่งครับพอตื่นปุ๊บ
ยังไม่มั่นใจ
ยังไม่มั่นใจ
<laughs> เราอยู่เราแบบไม่รู้อนาคตเลยนะครับตอนเนี้ย
หัวแบบแซ่บว่ะ หัวแบบส้มตำนะครับผม
หัวแบบปูปลาร้า น้องตีนน้องตีนใส่บาตร
เออแอดมินเย็บถอยถอยถอยหลังนะครับแอดมินเย็บ นี้เราให้ทางลูกเพจเรานะครับกำลังเก็บภาพนิ่งนะครับ ถ่ายภาพนิ่งจาก
แน่นค่ะสาธุชนทั้งที่
พรุ่งนี้ยังมีไหมพี่ มี
มีใส่บาตรไหม
มีเดี๋ยวพูดจัดให้มึงเลยเปา
เป็นการเป็นงาน
กูก็สอนกูสอนมึงไม่เป็นเอง
ทำไม เอ ไอ เอส ในเครือข่ายไม่เสถียรเลย
เดินดีไม่พอระวังตกน้ำหมดเลยนะ จังหวะเรายังไปยังมากเนาะ มัวดูแต่กล้องตกน้ำเลย
ก็เป็นบรรยากาศนะครับจะเป็นช่วงนิดนึงหลวงตาเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนตามหลวงตาเยอะ
อนุโมทนาด้วยนะครับ ก็ท่านใดที่อยู่ทางบ้านเนาะ มา ร่วมอนุโมทนาบุญแล้วก็
โอ้หนุ่มปากป่าลูกวัด
มาร่วมตักบาตรได้นะครับ
สวยนะ
มีอาจารย์หน่อยอาจารย์
ท่านใดที่ ติดตามกิจนิมนต์ก็เข้าไปดูที่เพจครูบาชายได้นะครับที่ปักหมุดเอาไว้มี Google Map นะครับมีมี Google Map ที่เป็นแผนที่นะครับสำหรับการเดินทางท่านใดที่ ไม่ไม่ไม่ทราบเส้นทางนะครับก็ ถาม Google Map ได้เลยนะครับอย่าถามแอดมินเนาะ บางที
จะไปไหนล่ะ
ถ้าถามว่า ไม่ทุกทุกสถานที่ครับเพราะว่า
แผนที่ปักไว้ให้เลย
เพราะว่าแอดมินเนี่ยไม่ใช่คนพื้นที่บางทีอาจจะ
แอดมินก็พาหลง
ไม่รู้ว่าเอ้ยอยู่ข้างโรงเรียนนั้นอยู่ข้างวัดนี้
ถ้าโทรถามพี่ทนายอัศวินนะครับผม
ก็จะได้คำตอบที่รัดสั้นตรง
รัดสั้นตรง
ก็จะได้หลงเพราะว่า เราหลงหลายที
เพราะว่าอัศวินก็หลง
แต่ว่ามีผู้พันค่อยค่อยยังชั่วหน่อยเพราะว่าจะให้ตามเสาไฟฟ้า
นะครับคน
เทคนิคของผู้พันนะครับทหารแผนที่
ได้เลยได้เลย
บอกว่าถ้าหลงเนี่ยให้ตามเสาไฟฟ้าไปเรื่อยๆผู้พัน
โดนบินอยู่นะครับ
ผู้พันแนะนำผู้พันแนะนำนะครับผู้พันสมบัติมั่นใส่ทอง นะครับ
นี่คือสถาน แห่งมั่นใจทอง
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับทุกคนเลย นะครับ
อันนี้ก็เห็นแต่รังแกพี่เทพแล้วนะครับ
คนดูสามพันอ่ะโอ้ คนดูสามพันเด้อสมถุย นี่นี่พี่สาพัฒน์เอาลงทานมาแล้วนะครับ
อ่าอันนี้ลงทานประจำ <laughs> ประจำทุกงานเลยนะครับ
โรงทานก็แต่งตัวน่ารักด้วยนะเห็นไหม เจิดมึงต้องแต่งตัวเหมือนน้อง
เออไปขอชุดพี่เขา
ไปขอชุดเขามา
มันจะไม่เหมือนไส้กรอกเลยพี่
อ้าวก็เป็นอย่างนี้บูลลี่เขา แหม มึงก็เหมือนไอ้อะไรล่ะอเมริกันบาร์มันอยู่หรอก
มาเลยมาเลย ก็ คนจะเยอะนะครับ จะมีทั้งสังกะรีที่เดินตามที่คอยถ่ายบาตรให้ครูบาอาจารย์เนาะ แล้วก็จะมี ทีมงาน ถ่ายทำนะครับให้ ผู้ชมทางบ้านได้รับชมไลฟ์สดนะครับก็จะมี หลายคนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ควรที่จะมี ราวกั้น นะครับ <coughs> ถ้าตกไปโดยไม่มีอะไรกั้นเนี่ยก็อาจจะเปียกได้ นี่ ที่มาเนี่ยที่มาของคำว่าลาดพร้าวก็คือนี่นะครับมีต้นมะพร้าวอยู่ด้านหลัง ใช่
ลาดพร้าว
อันนี้คือต้นกำเนิดของลาดพร้าวคือมะพร้าวต้นมะพร้าวสองต้นนี้ นะครับ
บ้าเขาเขา
<laughs> ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยนะครับก็คืออ่ามีมะพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดลูก <laughs> มั่วแล้วนะ
อีกสิบห้าเพจมาที่นี่หมดเลยนะครับ
มั่วมั่วมั่ว <laughs> พูดหยอกนะครับ
อันนี้ต้นมะพร้าวสีจะไม่ให้ตัดใช่ไหมพี่รัตนา ผมดูแววแล้วอะ
ไม่ได้
เหรอ เออทำไมต้องอย่างพี่รัตนา
ร่วมบุญกับหลวงตานะ
นี่นะครับก็จะมีข้าวสวยที่ญาติธรรมเตรียมมาเอง ที่หน้า เตรียมให้เหมือนกันนะครับใครที่อยากจะร่วมทำบุญ เราก็นำภาชนะตักข้าวสวยมานะครับ
นี่เราใช้โดรนบินอยู่นะครับ
มาตักบาตรได้เลย
เห็นไหม
แล้วข้า ภาชนะที่ใส่ข้าวสวยนั้นเราก็นำไป ตัก อาหารมารับประทานได้ต่อนะครับ คุณ
นี่ก็มีโอกาสได้ใกล้ชิด
ณัฐยาณัฐยานะครับร่วมทำบุญสาธุครับ
พูดคุยกันหน่อยนะครับช่วงนี้เพราะว่าคนไม่เยอะ
คุณรินนะครับคุณวรินบุญล้อมอนุโมทนาสาธุครับร่วมทำบุญเข้ามากับ หลวงตาด้วยนะครับ <coughs> หลายคนหลายท่านก็ รับชมอยู่ทางบ้านเนาะถ้ามีโอกาสนะครับก็ นะครับ น้องไตเติ้ลกับพี่อัด
รอเดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ตอนที่หนูใส่บาตร
อันอันอันนี้ไตเติ้ล
ไตเติ้ล
อันนี้ไตจักร
ไตวาย
ไตวาย
ไตวายเนาะ
ไตวาย ไตเติ้ลกับไตวายนะครับพี่น้องสองสหาย
ถ่ายรูปให้นะ
แอดมินเราก็ หลายเพจนะครับหลายเพจ
อันนี้แอดมินใหม่
แอดมินใหม่อยู่บ้านอยู่วัด
ไม่มาแอดมินใหม่อยู่วัด
นี่นะครับอันนี้ของของพี่คมนะครับก็คือไข่ต้ม ข้าวเหนียวแกง
แกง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 
แกงแกง
แกงป่าค่ะ
แกงป่านะครับ
อันนี้แม่ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วเนี่ยมาทำเนี่ย
นี่นี่
ไม่ใช่
มากว่าจะต้มไข่เสร็จจะนึ่งข้าวโอ้โหแม่
พี่เพชรก็
หมายหมายถึงแม่ค้า
นำอาหาร
แกน่ะ
แหละเขาตื่นมาทำใช่แม่ค้าตื่นมาทำ
มา
แกน่ะตื่นเช้าแต่ว่าแกไปหาที่อุด
แม่ค้าตื่นมาทำ
ใช่
หูมาให้เรา
หาที่ดู
โอ้
นี่
ใช่เราห่วงใยห่วงใย
เนี่ยอันนี้ส่งที่เราได้ไลฟ์สดเมื่อคืน
เราไม่อยากเห็น พี่ๆตาดำอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ส่งที่เราไปไลฟ์สดเมื่อคืนเราก็ได้ที่อุดหูมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
สรุปผีอุดหูเขาหู
ฉันลงไปแล้ว ลงรูปเรียบร้อยครับ
อุดเขาหู
เอียปักนะครับเอียปัก
เยอะมาก
พี่น็อตหายไปไหน
พี่น็อตนั่งคุมเครื่องอยู่ครับเดี๋ยวจะถ่ายรูป
เอ่อ นั่งคุมอยู่นะครับคุมเครื่องอยู่
นั่น หยิบ
นี่พี่น็อตอยู่นี่นะครับเขาถามหา
เฮ้ยใครช่วยพี่วัดหน่อยไม่ไหวนะพี่วัด
อยากเจอใครอีกไหม
พอหลวงตามายกแม่งเลยยกข้างหน้า
พี่อาจถามว่ามีอยากเจอใครอีกไหมนะครับ
เดี๋ยวถ้าหลังดอกนะช่วยไม่ได้นะ
เดี๋ยวจะได้ถ่ายให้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 ดู <laughs> อ๋อพี่ศรีอยู่นี่ มีคนถามหาพี่ศรีเยอะเลยนะ เพจ เพจครูบาชายนี่
อยู่ครับ
นี่เพจครูบาชายถามหาพี่ศรีเยอะมาก เพราะว่าไม่ได้ถ่ายเป็นปีแล้ว
อ่ะพี่ท็อปเนี่ยเห็นไหม ท็อปมันก็อยู่ของมันมันก็อยู่โซนของมันมันก็มันก็เป็นของมันอย่างนั้นถ้าเกิดเราไปคิดมันก็ฟุ้งเลยแหละจะมาจ่อแล้วเรื่องหนาเนี่ยคุณอัศวินผมเกลียดคุณ คุณมันเพชฌฆาตหน้าหยก คุณนี่ น้องวินเลย
โอ้โหมีเพลงประกอบด้วยอ่ะ
อะไรวะ
ยูทูบ เพจวัดป่าน้ำอินเยอะมากเลยนะครับ
เนี่ย
ถามว่าหลวงตา บังคับหรือว่าจ้างมาไม่ใช่เลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างประโยชน์เนี่ยล้วนๆเลยหลวงตาเนี่ยให้ประโยชน์ต่อแอดมินแอดมินมันก็ได้ประโยชน์จากหลวงตาอ่าหลวงตาให้ประโยชน์นะอ่าไขว่คว้าเอา
มาเดี๋ยวเราหลวงตาจะไป สนทนาธรรมนะครับก่อนฉันนะครับ รู้สึกสัญญาณไม่เสถียรเลยเดี๋ยวผมขอปิดใหม่แล้วเปิดใหม่แล้วกันนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ